อยากรู้ไหมอาชีพนี้ดียังไง พี่บีบีค่ะ เป็น manager อยู่เมืองไทยประกันชีวิต อิสระด้านเวลา เพราะเราสามารถจัดการเวลาเองได้ รายได้ไม่มีเพดาน เราอยากได้เท่าไหร่ เราสามารถกำหนดรายได้ตัวเองได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ประกันก็ขายได้ เศรษฐกิจไม่ดี ประกันก็ขายได้ สถานการณ์โควิด -19 ประกันยิ่งขายดีไปอีก บางธุรกิจได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่ธุรกิจประกันเฉลี่ยแล้วโตขึ้นถึง 20% เลยนะคะ ใครบอกว่าต้องทำแบบนั้น ยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลแล้วนะ เราสามารถมีลูกค้าแบบไร้พรมแดน ซึ่งไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถเสนองานให้ลูกค้าได้ ยิ่งตอนนี้มีระบบดิจิตอลแบบ Face to Face ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหน เราไม่จำเป็นต้องบินเอาเอกสารไปให้ลูกค้าเซ็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว งานประจำทำอยู่ก็สามารถทำอาชีพนี้ได้ เพราะตอนนี้เรามีระบบเรียนรู้งานแบบ e-learning ที่เราสามารถใช้เวลาเพียง 1-2 ชั่วโมงต่อวัน มาเรียนรู้งานกับเราได้ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจ เราสามารถกลับมาวนดูซ้ำกี่รอบก็ได้ และยังไม่พอแค่นั้น เรายังมีทีมโค้ชผู้เชี่ยวชาญที่คอย standby ตัวต่อตัว คอย support เราให้เราสามารถทำงานง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ ที่พร้อม support ขอแค่คุณกล้าก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วเจอกันนะคะ